สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Hack ธรรม Podcast นะครับ พื้นที่ที่เราจะมา hack จิตใจ เพื่อออกจาก Matrix ของตัวตนไปด้วยกัน ผมก้องครับ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ กลับมาอีกครั้งกับเรื่องราวที่ท้าทายความคิดและความเชื่อเดิมๆของเรากันนะคะ พี่ก้อง
ใช่เลยครับน้องมิ้นสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังเป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Hack ธรรมของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาที่เราตั้งใจกลั่นกรองมา เพื่อเจาะลึกเข้าไปในแก่นของธรรมะและวิญญาณ ด้วยภาษาที่คนยุคใหม่เข้าใจครับ
ใช่เลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ พี่ก้องคะ วันนี้มิ้นมีเรื่องที่คาใจมาก อยากจะมาชวนคุยค่ะ คือมันเป็นคำถามที่มิ้นเชื่อว่าคนฟังหลาย ๆ คนก็น่าจะรู้สึกเหมือนกัน
โอ้โห เปิดมาน่าสนใจเลยครับ ว่ามาเลยครับน้องมิ้น
คือบางทีเราพยายามดูแลตัวเองแทบตายเลยนะคะพี่ก้อง ทั้งกินคลีน ออกกำลังกาย อ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง พยายามคิดบวกทุกอย่าง แต่สุดท้ายแล้วก็ยังรู้สึกหมดไฟอยู่ดี ยังป่วยง่าย เครียดสะสมง่าย รู้สึกเหมือนร่างกายมันไม่ยอมร่วมมือกับเราเลย เหมือนมันทรยศเราทั้งๆที่เราพยายามทำดีกับมันทุกอย่าง มันน่าหงุดหงิดมากเลยนะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับน้องมิ้น และเป็นความรู้สึกที่ผมเชื่อว่า คนเมืองยุคนี้เป็นกันเยอะมากจริง ๆ ความรู้สึกที่ว่าเราทำทุกอย่างแล้ว แต่ทำไมยังไม่ดีขึ้น ผมอยากชวนน้องมิ้นและก็คุณผู้ฟัง ลองมองมุมกลับดูสักนิดนะครับ
มุมกลับยังไงเหรอคะพี่ก้อง
แล้วเคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ฮาร์ดแวร์คือร่างกายหรือ ดี เอ็น เอ ของเรา แต่อยู่ที่ซอฟต์แวร์ที่กำลังสั่งการฮาร์ดแวร์ของเราอยู่ล่ะ
ซอฟต์แวร์ หมายถึงความคิดเหรอคะ
ใช่ครับ และลึกซึ้งกว่านั้นอีก จริง ๆ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับน้องมิ้น พระพุทธเจ้าได้ให้รหัสต้นฉบับหรือ source code ของเรื่องนี้ไว้เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อนแล้วในพุทธพจน์บทหนึ่งที่ทรงพลังมาก ๆ ท่านตรัสไว้ว่า มโนปุพพังคมาธรรมา มโนเศรษฐา มโนมยา
โอ้โห มาเป็นภาษาบาลีเลยค่ะพี่ก้อง ช่วยแปลให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง นี่คือหลักการสำคัญของช่องเราอยู่แล้วครับคำว่าจิตเป็นนาย กายเป็นบ่าวนี่ แปลง่าย ๆ เลยก็คือ ใจเป็นคนสั่ง ร่างกายเป็นคนทำครับ
ใจเป็นคนสั่ง ร่างกายเป็นคนทำ
ใช่ครับ หมายความว่าสภาวะของจิตใจเรานี่แหละ คือจุดเริ่มต้นที่กำหนดสุขภาพร่างกายทั้งหมด เหมือนบริษัทใหญ่ ๆ สักแห่งนะครับน้องมิ้น จิตของเราก็เปรียบเสมือน ซี อี โอ ที่เป็นคนวางนโยบาย วาง strategy ทั้งหมด ว่าจะให้บริษัทเดินไปทางไหน จะสู้ จะหนี จะสงบ หรือจะสร้างสรรค์ ส่วนร่างกายของเราก็คือพนักงานทุกแผนก ที่มีหน้าที่แค่ทำตามนโยบายของ ซี อี โอ คนนั้นอย่างซื่อสัตย์ที่สุด
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะพี่ก้อง ภาพชัดมาก เหมือนถ้า ซี อี โอ เครียดทั้งวัน สั่งงานแบบตื่นตระหนกตลอดเวลา บรรยากาศในบริษัทก็ตึงเครียดไปหมด พนักงานก็หมดไฟ ทำงานผิดพลาด สุดท้ายบริษัทก็ป่วย แบบนี้ใช่ไหมคะพี่ก้อง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับน้องมิ้น ถ้า ซี อี โอ หรือจิตของเราเต็มไปด้วยความเครียด ความโกรธ ความกังวล ร่างกายที่เป็นบ่าว หรือพนักงานก็จะแสดงผลออกมาเป็นการอักเสบ ป่วยง่าย แก่เร็ว นอนไม่หลับ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้า ซี อี โอ ของเราสงบ มีเมตตา มีปัญญา ร่างกายก็จะตอบสนองด้วยความแข็งแรง ระบบต่างๆทำงานได้อย่างราบรื่น ผ่อนคลาย นี่คือหลักการพื้นฐานที่สุดที่เชื่อมโยงกายกับใจเข้าไว้ด้วยกันครับ
โห แค่นี้ก็ทรงพลังแล้วนะคะ แต่ที่พี่ก้องบอกว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เพิ่งค้นพบ มันคืออะไรเหรอคะ เขาสามารถพิสูจน์เรื่องจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวได้แล้วเหรอคะ
ยิ่งกว่าพิสูจน์อีกครับน้องมิ้น ตอนนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เขาสามารถเจาะลึกลงไป จนเจอคู่มือการใช้งาน หรือกลไกที่จิตใช้สั่งการกายได้ถึงระดับ ดี เอ็น เอ เลยทีเดียวครับ เขาเรียกศาสตร์แขนงนี้ว่า Epigenetics ครับ
Epigenetics ชื่อดูซับซ้อนจังเลยค่ะพี่ก้อง
ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดหน่อยครับน้องมิ้น แต่หลักการของมันง่ายและน่าทึ่งมากครับคำว่า epi epi ในภาษากรีกเนี่ยแปลว่า เหนือกว่า หรือว่านอกเหนือไปจาก ส่วน genetics ก็คือเรื่องของยีนหรือพันธุศาสตร์ พอรวมกันแล้ว epigenetics จึงหมายถึงศาสตร์ที่ว่าด้วยสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของยีนอีกทีหนึ่งครับ
อยู่เหนือยีน หมายถึงมันไม่ใช่ ดี เอ็น เอ เหรอคะ
ถูกต้องครับ นี่คือประเด็นสำคัญที่สุดเลย ลองจินตนาการแบบนี้นะครับ ดี เอ็น เอ ของเราเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวของบ้านที่เราได้รับมาจากพ่อแม่ ซึ่งพิมพ์เขียวนี้มันค่อนข้างจะคงที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ Epigenetics ไม่ใช่ตัวพิมพ์เขียวครับ มันเปรียบเสมือนทีมสถาปนิก และโฟร์แมนคุมงาน ที่จะคอยเอาปากกาไฮไลท์หรือเอา Post-it ไปแปะไว้บนพิมพ์เขียวนั้นว่า โอเค ตรงนี้ให้สร้างห้องนอนใหญ่ ๆ เลยนะ ส่วนตรงนี้ที่เป็นห้องเก็บของให้สร้างเล็กๆ พอไม่ต้องเน้น หรือแบบห้องครัวนี้พับเก็บไปก่อนยังไม่ต้องสร้างตอนนี้
ว้าว เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพสุดๆ เลยค่ะพี่ก้อง แสดงว่าถึงเราจะมีพิมพ์เขียวที่ดูเหมือนจะ เสี่ยงต่อโรคบางอย่าง แต่ถ้าเรามีทีมสถาปนิกที่ดี เราก็สั่งให้ไม่ต้องสร้างห้องของโรคภัยไข้เจ็บนั้นได้เหรอคะ
นั่นคือความหวังใหม่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดของวงการแพทย์และวิทยาศาสตร์เลยครับน้องมิ้น หรือถ้าจะให้เปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งที่ง่ายกว่านั้น ดี เอ็น เอ ของเราก็เหมือนหลอดไฟในห้องครับ เราอาจจะเกิดมาพร้อมหลอดไฟร้อยวัตต์ที่สว่างจ้า แต่ Epigenetics คือสวิตช์หรี่ไฟครับ มันคือกลไกที่คอยควบคุมว่าจะให้ยีนตัวไหนเปิดสว่างแค่ไหน หรือหรี่ให้มืดลง หรือปิดไปเลย โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวหลอดไฟเลยแม้แต่น้อย
สุดยอดเลยค่ะพี่ก้อง แสดงว่าความเชื่อที่ว่าเราเกิดมาพร้อมยีนแบบไหน ก็ต้องเป็นแบบนั้นไปตลอดชีวิต มันไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์สินะคะพี่ก้อง เรามีสิทธิ์ที่จะไปหริ่มยีนที่ไม่ดี แล้วไปเร่งยีนที่ดีได้เหรอคะ
ถูกต้องครับ และนี่คือจุดที่จิต ซึ่งเป็นนายเข้ามามีบทบาทสำคัญที่สุด เพราะอะไรครับ เพราะว่าความเครียด ความโกรธ ความกลัว หรือในทางกลับกัน ความสงบ ความเมตตา สติ ทั้งหมดนี้แหละครับ คือนิ้วมือที่กำลังไปคุมสวิตช์หรี่ไฟตัวนั้นอยู่ทุกวินาที
โห ขนลุกเลยค่ะพี่ก้อง พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่าทุกสภาวะอารมณ์ของเรา มันคือการส่งคำสั่งไปที่ยีนโดยตรงเลยนะคะ
ใช่เลยครับน้องมิ้น ทุกความคิด ทุกอารมณ์ คือการโปรแกรมร่างกายของเราใหม่ในระดับเซลล์อยู่ตลอดเวลา ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบแล้วว่าความเครียดเรื้อรัง จะไปเปิดไฟให้ยีนอักเสบทำงานหนักขึ้น และไปหรี่ไฟยีนที่ซ่อมแซมร่างกายให้อ่อนกำลังลง มันจึงตอบคำถามของน้องมิ้นตอนแรกได้เลยว่าทำไมเราพยายามดูแลร่างกายภายนอก แต่ท่านนายหรือจิตของเรายังสั่งการแบบเดิมๆ บ่าวหรือร่างกาย ก็ไม่มีทางที่จะแข็งแรงอย่างแท้จริงได้เลย ตรงนี้ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ลองทำอะไรกับเราสักอย่างนะครับ ลองหยุดคิดตามสัก ห้า วินาที แค่ ห้า วินาทีจริง ๆ นะครับ แล้วลองถามตัวเองว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมา มีกี่ครั้งที่เราปล่อยให้ความเครียดเป็นนาย แล้วร่างกายเราที่เป็นบ่าว ต้องรับผลของการตัดสินใจนั้นไปเต็มๆ โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวเลย
โห แค่ ห้า วิแต่มันสะท้อนอะไรได้เยอะมากเลยนะคะพี่กอง มิ้นว่าหลายคนคงนึกออกเป็นสิบ สิบ ครั้งเลยค่ะ น่าทึ่งมากเลยค่ะพี่กอง แล้ววิทยาศาสตร์เขาเจาะจงได้ขนาดไหนคะว่าสมาธิมันไปกดสวิตช์ตัวไหนบ้าง มันมีชื่อเรียกไหมคะไอ้สวิตช์ร้ายๆพวกนี้ที่เราควรจะไปตามหาเพื่อปิดมัน
มีแน่นอนครับ และชัดเจนมากด้วย วิทยาศาสตร์ได้ค้นพบลายเซ็นโมเลกุล หรือ molecular signature ที่เป็นเหมือนสวิตช์หลักๆ ของความแก่และความป่วย ที่ถูกควบคุมโดยตรงจากความเครียดเลยครับ ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันในส่วนต่อไป ว่าสมาธิเข้าไปแฮ็กสวิตช์สองตัวนี้ได้อย่างไร เอาละครับน้องมิ้น จากที่เราคุยกันค้างไว้ ว่าวิทยาศาสตร์ค้นพบสวิตช์หลักๆ ของความแก่และความป่วย
ที่เราสามารถเข้าไป Hack มันได้ด้วยสมาธิ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง สอง สวิตช์ที่สำคัญที่สุดครับ สวิตช์ตัวแรก คือสวิตช์ที่ใช้ Hack ยีนป่วยครับ
Hack ยีนป่วย ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ มันคืออะไรคะพี่ก้อง
เพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้ เราต้องมารู้จักกับตัวร้ายเงียบ ที่ซ่อนอยู่ในร่างกายเราก่อนครับ นักวิทยาศาสตร์ เรียกมันว่าการอักเสบเรื้อรังครับน้องมิ้น มันไม่เหมือนกับการอักเสบแบบที่เราเป็นแผล แล้วปวดบวมแดงร้อนนะครับ อันนั้นเป็นการอักเสบที่ดี มีไว้เพื่อซ่อมแซมร่างกาย แต่การอักเสบเรื้อรังนี่ มันเปรียบเสมือนไฟป่าที่ไม่ได้ลุกโชนให้เราเห็นนะครับ แต่เป็นไฟที่คุกรุ่นอยู่ใต้ดินอย่างช้าๆ เงียบๆ และเผาทำลายทุกอย่างในร่างกายเราไปเรื่อยๆ ครับ
ไฟป่าที่คุกรุ่น ฟังดูน่ากลัวจังค่ะ แล้วมันก่อให้เกิดอะไรบ้างคะ
มันคือต้นตอของโรคร้ายแรงที่คนสมัยนี้กลัวกันทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็ง โรคหัวใจ อัลไซเมอร์ เบาหวาน หรือแม้แต่กระทั่งโรคซึมเศร้า ล้วนมีรากฐานมาจากการอักเสบเรื้อรังนี่แหละครับ มันคือฆาตกรเงียบตัวจริงเลย
แล้วอะไรคือตัวที่จุดไฟป่านี้ขึ้นมาล่ะคะ
คำถามดีมากครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เราจะมาแฮกกัน นักวิทยาศาสตร์ค้นพบแล้วครับ ว่ามันมีสวิตช์หลักตัวหนึ่ง ที่ทำหน้าที่เหมือนคนคอยจุดไฟป่านี้ในร่างกายเราครับ สวิตช์ตัวนี้มีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่า N F kappa B
N F kappa B ชื่อจำยากจังเลยค่ะพี่ก้อง แต่หน้าที่ของมันคือจุดไฟเผาเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จำง่ายๆว่ามันคือสวิตช์อักเสบก็ได้ครับ และตัวการสำคัญที่สุดที่คอยมากดเปิดสวิตช์นี้อยู่ตลอดเวลา ก็คือความเครียดเรื้อรังของเรานั่นเองครับ ทุกครั้งที่เราเครียด กังวล โมโห ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา แล้วฮอร์โมนพวกนี้ก็จะวิ่งไปกดเปิดสวิตช์ N F-kappa B ทันที สั่งให้ยีนอักเสบเริ่มทำงาน จุดไฟป่าให้ลามไปทั่วร่างกายครับ
มิน่าล่ะคะ เวลาเราเครียดมากๆ ร่างกายถึงได้ทรุดโทรมเร็ว ป่วยง่ายเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วสมาธิจะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ยังไงคะ
ถ้าความเครียดคือตัวจุดไฟ สมาธิก็คือนักดับเพลิงที่เก่งที่สุดครับ มีงานวิจัยที่น่าทึ่งมากของดรริชาร์ดเดวิดสัน เขาพบว่าแค่การทำสมาธิอย่างต่อเนื่องเพียง แปด ชั่วโมง สามารถเข้าไปปิดสวิตช์ N F-kappa B ได้อย่างรวดเร็ว และมีนัยยะสำคัญเลยครับ มันเหมือนกับที่เราเดินไปที่แผงควบคุมหลัก แล้วสับคัตเอาต์ของยีนอักเสบให้ดับลงทันที
แค่ แปด ชั่วโมงเองเหรอคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเร็วขนาดนั้น แสดงว่าเราสามารถหยุดวงจรการทำร้ายตัวเองจากความเครียดได้แทบจะทันทีเลยสิคะ
ใช่เลยครับน้องมิ้น นี่คือการ Hack ยีนป่วยโดยตรง คือการเข้าไปจัดการที่ต้นตอของปัญหา ไม่ใช่แค่การบรรเทาอาการที่ปลายเหตุ และนี่ยังเป็นแค่สวิตช์ตัวแรกเท่านั้นนะครับ ยังมีสวิตช์อีกตัวหนึ่งที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน นั่นคือสวิตช์ที่ใช้ Hack ยีนแก่ครับ
Hack ยีนแก่ อันนี้มิ้นว่าคุณผู้ฟังโดยเฉพาะคุณผู้หญิงต้องตาโตแน่ ๆ เลยค่ะ <laughs> มันทำงานยังไงคะพี่ก้อง
ครับผม ในเซลล์ของเราทุกคนจะมีสิ่งที่เรียกว่าโครโมโซมใช่ไหมครับ ทีนี้ที่ปลายสุดของโครโมโซมแต่ละแท่ง มันจะมีส่วนที่ทำหน้าที่เหมือนปลอกพลาสติกแข็งๆ ที่หุ้มปลายเชือกรองเท้าของเรานะครับ
อ๋อ ที่กันไม่ให้เชือกรองเท้ามันรุ่ยใช่ไหมคะพี่ก้อง
ถูกต้องครับน้องมิ้น หน้าที่เดียวเป๊ะเลย ในทางชีววิทยา เราเรียกปลอกหุ้มนี้ว่าเทโลเมียร์ครับ มันมีหน้าที่ป้องกันไม่ให้ข้อมูลสำคัญใน ดี เอ็น เอ ของเราเสียหายหรือรุ่ยไปตอนที่เซลล์แบ่งตัว ปัญหาคือทุกครั้งที่เซลล์เราแบ่งตัวเพื่อเติบโตหรือซ่อมแซมตัวเอง ปลอกหุ้มนี้มันจะหดสั้นลงทีละนิดทีละนิดครับ
เอ้า แล้วถ้ามันหดสั้นลงเรื่อยๆ จนหมดล่ะคะ จะเกิดอะไรขึ้น
นั่นแหละครับ คือความแก่ในระดับเซลล์ เมื่อเทโลเมียร์สั้นจนถึงขีดสุด เซลล์นั้นจะไม่สามารถแบ่งตัวต่อไปได้อีกแล้ว มันจะเข้าสู่ภาวะชราภาพและตายไปในที่สุด ความยาวของเทโลเมียร์จึงเป็นเหมือนนาฬิกาชีวภาพที่นับถอยหลังอายุขัยของเซลล์เราเลยครับ
ฟังดูเหมือนเป็นชะตากรรมที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ
มันเคยเป็นแบบนั้นครับน้องมิ้น จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์ ไปเจอคำตอบที่น่าประหลาดใจว่า แล้วร่างกายเรามีทีมช่างคอยซ่อมเชือกรองเท้านี้ไหม คำตอบคือ มีครับ เรามีเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าเทโลเมอเรส
เทโลเมอเรส
ใช่ครับ หน้าที่ของเทโลเมอเรสก็คือ เป็นทีมช่างที่คอยไปต่อเติมซ่อมแซมปลอกหุ้มเทโลเมียร์ให้กลับมายาวขึ้น ชะลอการหดสั้นลงของมัน พูดง่ายๆก็คือ เป็นเอนไซม์ชะลอแก่ของแท้เลยครับ
สุดยอด แล้วอะไรที่ทำให้ทีมช่างนี้ทำงานหรือไม่ทำงานล่ะคะพี่ก้อง
ตัวการเดิมเลยครับน้องมิ้น ความเครียดเรื้อรังนี่แหละครับ คือตัวที่ไปสั่งให้ทีมช่างเทโลเมอเรสหยุดทำงาน ปล่อยให้เทโลเมียร์ของเราหดสั้นลงเร็วกว่าที่ควรจะเป็น แต่ข่าวดีก็คือ งานวิจัยค้นพบว่า สมาธิ คือการส่งกำลังใจและทรัพยากรที่ดีที่สุดไปให้ทีมช่างนี้กลับมาทำงานอีกครั้งครับ มีการศึกษาพบว่าการปฏิบัติสมาธิอย่างสม่ำเสมอ สามารถเพิ่มการทำงานของเอนไซม์เทโลเมอเรสได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ
โห พอฟังแบบนี้แล้ว มิ้นเลยคิดว่ามันเหมือนกับ เวลาเราเครียด เรากำลังใช้พลังงานของร่างกายไปกับการรบ ซึ่งก็คือการอักเสบที่พี่ก้องเล่าให้ฟังตอนแรก จนเราไม่มีพลังงานเหลือมาซ่อมร่างกายตัวเอง หรือก็คือการสร้างเทโลเมอเรสแบบนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับน้องมิ้น เป็นการเชื่อมโยงที่ยอดเยี่ยมมากครับ ความเครียดเปิดโหมดรบ ก็คือเปิดสวิตช์ NF-κB และปิดโหมดซ่อม ก็คือการปิดการทำงานของเทโลเมอเรสทำให้ร่างกายได้มีโอกาสฟื้นฟู และเยียวยาตัวเองในระดับที่ลึกที่สุด ผมอยากให้คุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ลองทำอะไรสักอย่างนะครับ ถ้าทำได้อยากให้ลองกดปุ่ม pause สักครู่ แล้วลองถามตัวเองจริง ๆ จัง ๆ ว่า สัญญาณเตือนจากร่างกายที่เราอาจจะเมินมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้แปลก ๆ อาการปวดหัวเรื้อรัง หรือความรู้สึกอ่อนเพลียตลอดเวลา มันอาจจะเป็นเสียงของไฟอักเสบที่คุกรุ่น และเสียงของนาฬิกาเซลล์ที่เดินเร็วกว่าปกติ ซึ่งทั้งหมดนี้ สมาธิอาจจะเป็นคำตอบที่เรามองข้ามไปหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ชวนให้ฉุกคิดจริง ๆ ค่ะพี่ก้อง แค่ฟังมาถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าเรามีอำนาจในการดูแลสุขภาพตัวเองมากกว่าที่เคยคิดไว้เยอะเลยค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะเริ่มปิดสวิตช์พวกนี้บ้างล่ะคะ มันต้องทำยังไง มันยากไหมคะพี่ก้อง
แน่นอนครับน้องมิ้น และคำถามของน้องมิ้นเนี่ยแหละครับ คือคำถามที่สำคัญที่สุดที่จะนำเราไปสู่หัวใจของการแฮกในวันนี้เลยครับ
ฟังดูมีพลังมาก ๆ เลยค่ะพี่ก้อง แต่พอพูดถึงสมาธิ หลายคนจะรู้สึกว่ามันยากนะคะ ต้องนั่งขัดสมาธินานๆ ต้องเห็นแสงสี หรือต้องทำอะไรซับซ้อนหรือเปล่าคะ ถึงจะ Hack ยีนได้ถึงระดับที่พี่ก้องเล่ามา
และนี่คือจุดที่ทรงพลังที่สุดครับน้องมิ้น กลไกทางชีววิทยาที่ซับซ้อนทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งสวิตช์ NF-κB ทั้งเอนไซม์เทโลเมอเรส ทั้งหมดนี้ถูกเปิดใช้งานด้วยเครื่องมือที่เรียบง่ายที่สุด เป็นธรรมชาติที่สุด และอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิด นั่นคือลมหายใจของเราเองครับ
ลมหายใจเหรอคะ แค่ลมหายใจเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ แค่ลมหายใจธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ คือรหัสผ่านที่ใช้เปิดประตูสู่ระบบปฏิบัติการของร่างกายเราทั้งหมด การฝึกฝนที่พระพุทธเจ้าทรงสอน และถูกนำไปศึกษาในงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์มากที่สุด ก็คือการฝึกที่เรียบง่ายที่เรียกว่า อานาปานสติครับ
อานาปานสติ ก็คือการดูลมหายใจใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่พี่อยากจะให้คำนิยามที่ง่ายกว่านั้นนี่ครับ อานาปานสติคือการกลับมารู้สึกตัวกับลมหายใจที่กำลังเข้าและออกอยู่แล้วตามธรรมชาติ พี่ขอเน้นคำว่ารู้สึกตัวนะครับ ไม่ใช่การควบคุมหรือว่าการบังคับลมหายใจ
แค่รู้สึกตัว ไม่ต้องไปสั่งว่าต้องหายใจยาวๆ หรือสั้นๆหรอคะ
ไม่ต้องเลยครับ นั่นคือความเข้าใจผิดที่ทำให้คนส่วนใหญ่รู้สึกว่าสมาธิเป็นเรื่องยากและฝืนธรรมชาติ หน้าที่ของเรามีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ คือการเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ใจดี นั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแล้วก็แค่รับรู้ว่าตอนนี้แม่น้ำที่ชื่อว่าลมหายใจกำลังไหลเข้า และตอนนี้กำลังไหลออก ก็แค่นั้นเลยครับ
ฟังดูง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะพี่ก้อง
มันง่ายแบบนั้นจริง ๆ ครับน้องมิ้น พี่อยากจะให้แนวทางสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะลองเริ่มต้น activate the code หรือเปิดใช้งานรหัสลับนี้ดูนะครับ
ดีเลยค่ะ มินเชื่อว่าทุกคนรอฟังอยู่เลยค่ะ
ข้อแรกเลยคือ ปริมาณและความสม่ำเสมอครับ จากงานวิจัยทั้งหมดที่เราคุยกันมา กุญแจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องทำครั้งละนานๆ แต่สำคัญที่ว่าต้องทำอย่างสม่ำเสมอสำหรับผู้เริ่มต้นไม่ต้องตั้งเป้าหมายที่สูงเกินไปเลยครับ เริ่มต้นแค่วันละ สิบถึงสิบห้า นาทีก็พอแล้วครับ
สิบถึงสิบห้า นาที เท่ากับเวลาที่เราไถโซเชียลมีเดียพักเบรกเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับน้องมิ้น ลองเปลี่ยนจากการไถฟีดมาเป็นการฟีดพลังงานดีๆ ให้กับเซลล์ของเราแทน จำไว้นะครับว่าความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเข้มข้น ทำทุกวันวันละ สิบห้า นาที ดีกว่าทำอาทิตย์ละครั้งครั้งละ สอง ชั่วโมง เพราะมันคือการส่งสัญญาณบอกร่างกายซ้ำๆทุกวันว่า ฉันปลอดภัยนะ เธอเข้าโหมดซ่อมแซมได้เลย
แล้วมีเทคนิคอะไรอีกไหมคะสำหรับมือใหม่เลยค่ะ
ข้อ สอง คือ หามุมสงบของตัวเองครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นห้องพระหรือต้องจุดธูปเทียนอะไรเลย แค่มุมไหนก็ได้ในบ้านที่เรารู้สึกว่าจะไม่มีใครรบกวนสัก สิบถึงสิบห้า นาที อาจจะเป็นบนเก้าอี้ทำงานก่อนเริ่มงาน บนโซฟา หรือบนเตียงก่อนนอนก็ได้ครับ ท่าทางก็ไม่ต้องนั่งขัดสมาธิให้ปวดขาเลย นั่งบนเก้าอี้สบายๆให้หลังตรงก็พอแล้วครับ
อันนี้ดีมากเลยค่ะ ทลายกำแพงเรื่องสถานที่กับท่าทางไปได้เยอะเลยค่ะ
และข้อ สาม ซึ่งสำคัญที่สุดเลยครับน้องมิ้น คือใจดีกับใจตัวเองครับน้องมิ้น
ใจดีกับใจตัวเอง หมายความว่าไงคะ
หมายความว่า ในตอนที่เรานั่งดูลมหายใจไปสักพักหนึ่ง ไม่เกินหนึ่งนาทีหรอกครับ ใจของเรามันจะเริ่มหนีเที่ยวครับ มันจะแวบไปคิดเรื่องงาน เรื่องที่บ้าน เรื่องอดีต เรื่องอนาคต ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆครับ
ใช่เลยค่ะ มิ้นเคยลองแล้ว เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ พอรู้ตัวอีกทีคือคิดไปไกลแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าสงสัยเราจะทำไม่ได้แน่ๆเลย ก็เลยเลิกทำไปค่ะ
นี่แหละครับคือกับดักที่คนส่วนใหญ่เจอแล้วก็ล้มเลิกไป สิ่งที่ต้องทำเมื่อรู้ตัวว่าใจหนีเที่ยว ไม่ใช่ไปดุหรือไปตำหนิตัวเองว่าทำไมไม่นิ่งเลย แต่คือการใจดีกับมันครับ ให้เราแค่ยิ้มในใจเบาๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า อ๋อ คิดอยู่นี่เอง ไม่เป็นไรนะ กลับมาอยู่กับลมหายใจกันใหม่ แล้วก็ค่อยๆ พาความรู้สึกตัวกลับมาที่ลมหายใจอย่างนุ่มนวลที่สุด ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ครับ
เหมือนเรากำลังฝึกแมวหรือลูกสุนัขเลยนะคะ ที่มันจะวิ่งซนไปเรื่อยๆ หน้าที่ของเราก็แค่เรียกมันกลับมาเบาๆ
ถูกต้องที่สุดเลยครับน้องมิ้น การทำสมาธิไม่ใช่การล่ามโซ่ลิง แต่คือการฝึกให้ลิงเชื่อง และกลับมาหาเราด้วยความเต็มใจในที่สุด ทุกครั้งที่เราดึงใจกลับมาที่ลมหายใจได้ นั่นคือการออกกำลังกายให้สมองส่วนหน้า หรือส่วน ซี อี โอ ของเราแข็งแรงขึ้นทีละนิดครับ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะพี่ก้อง มันไม่ใช่เรื่องของการห้ามคิด แต่เป็นเรื่องของการรู้ทันความคิด แล้วก็กลับมาบ้านคือลมหายใจของเรา
ใช่เลยครับน้องมิ้น เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมแค่การกระทำที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลย คือการกลับมาดูลมหายใจเฉยๆ ถึงส่งผลสะเทือนไปได้ถึงระดับ ดี เอ็น เอ
นั่นสิคะ ทำไมเหรอคะ
เพราะมันคือการประกาศอิสรภาพจากโหมด สู้หรือหนี หรือ fight or flight ของสมองครับ ในชีวิตประจำวันสมองเราถูกกระตุ้นให้อยู่ในโหมดเนี้ยแทบจะตลอดเวลา แต่ในวินาทีที่เราตัดสินใจกลับมาอยู่กับลมหายใจอย่างสงบ มันคือการส่งสัญญาณที่ทรงพลังที่สุดไปทั่วทั้งระบบประสาทว่า ณ วินาทีนี้ไม่มีอันตรายใด ๆ ทุกอย่างปลอดภัย และเมื่อร่างกายได้รับสัญญาณปลอดภัยนี้แล้ว มันถึงจะยอมสับรางจากโหมดรบไปสู่โหมดซ่อมนั่นเองครับ
โห เป็นการอธิบายที่ทรงพลังมากเลยค่ะพี่ก้อง มันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเองจากข้างในจริง ๆ พอมองแบบนี้แล้ว การกลับไปดูลมหายใจ สิบห้า นาทีต่อวัน ดูเหมือนเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตเลยนะคะ
คุ้มค่าที่สุดอย่างแน่นอนครับ เพราะมันคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนโดยตรงกับสุขภาพ และความเยาวยวนในระดับยีนของเราเลยครับ
ครับน้องมิ้น และนั่นก็นำเรามาสู่บทสรุปที่ทรงพลังที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ครับ จากจุดเริ่มต้นที่เราสงสัยว่าทำไมร่างกายถึงทรยศเรา จนเราได้เดินทางผ่านปรัชญาพุทธโบราณ มาสู่กลไกทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน และกลับมาสู่การปฏิบัติที่เรียบง่ายที่สุด คือลมหายใจของเราครับ
เป็นการเดินทางที่เปิดโลกมากๆเลยค่ะพี่ก้อง มันเปลี่ยนมุมมองที่มิ้นมีต่อร่างกายและความคิดของตัวเองไปเลย จากที่เคยมองว่ามันเป็นสิ่งที่แยกจากกัน ตอนนี้เห็นชัดเลยว่ามันคือระบบเดียวกันทั้งหมด
ใช่เลยครับน้องมิ้น และพี่อยากจะขอเปลี่ยนกระบวนทัศน์ให้คุณผู้ฟังในวันนี้อีกสักนิดนะครับ วันนี้เราไม่ได้คุยกันเรื่องการทำสมาธิ เพื่อแค่ให้รู้สึกผ่อนคลายเท่านั้นนะครับ
เรากำลังพูดถึงการทำสมาธิในฐานะการบำบัดด้วยข้อมูลครับ
การบำบัดด้วยข้อมูล หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าทุกครั้งที่เรานั่งลงและกลับมาอยู่กับลมหายใจ เรากำลังส่งข้อมูลชุดใหม่ที่ทรงพลังที่สุดเข้าไปในระบบของเราครับ เรากำลังส่งสัญญาณบอกเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายอย่างต่อเนื่องว่า ทุกอย่างปลอดภัย ไม่จำเป็นต้องเปิดโหมดสู้หรือหนี เธอสามารถจัดสรรทรัพยากรจากการป้องกันในระยะสั้น การอักเสบ ไปสู่การบำรุงรักษาในระยะยาว การซ่อมแซมเซลล์ การรักษาความยาวเทโลเมียร์ได้แล้ว
โห เหมือนเรากำลังเขียนโปรแกรมคำสั่งชุดใหม่ ลงไปในคอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่าร่างกายของเราเลยนะคะพี่ก้อง
ถูกต้องที่สุดครับ แล้วเคยสงสัยไหมครับว่า ใครคือคนส่งข้อมูล หรือคนเขียนโปรแกรมนี้ครับ
ก็ตัวเราเองสิคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ใครอื่นเลย คือเราเองครับ นี่คือการทวงคืนอำนาจกลับมาสู่มือของเราอย่างสมบูรณ์ เราไม่ได้เป็นแค่ผู้โดยสารที่นั่งดูร่างกายของตัวเองแก่ลง หรือป่วยไปตามยถากรรมอีกต่อไปแล้วครับ
ฟังแล้วรู้สึกมีพลังมากเลยค่ะพี่ก้อง มันเหมือนกับว่า เราไม่ได้เป็นแค่เหยื่อของสถานการณ์ หรือพันธุกรรมอีกต่อไปแล้ว
แน่นอนครับ และนี่ก็คือประโยคที่ผมอยากจะฝากไว้ให้คุณผู้ฟังทุกคนในวันนี้เลยนะครับ คุณไม่ใช่เหยื่อของยีน แต่คุณคือผู้มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในชีววิทยาของตนเองครับ คุณคือโปรแกรมเมอร์ที่สามารถเขียนโค้ดแห่งสุขภาพและเยาว์วัยขึ้นมาได้ใหม่ทุกวัน ผ่านเครื่องมือที่เรียบง่ายที่สุด นั่นคือสติและลมหายใจของคุณเองครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ก้อง วันนี้เป็นอีกตอนที่เปลี่ยนโลกของมิ้นไปเลยจริง ๆ ค่ะ มิ้นเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลาย ๆ คนน่าจะอยากลองกลับไปฝึก หรือบางคนที่ฝึกอยู่แล้วก็น่าจะมีกำลังใจมากขึ้นเยอะเลยนะคะ
ผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ และสำหรับคุณผู้ฟังที่เคยมีประสบการณ์ตรงในเรื่องนี้ ผมอยากจะขอเชิญชวนเลยนะครับ ใครเคยลองฝึกสมาธิแล้วรู้สึกว่าสุขภาพร่างกายดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อบ้าง ลองมาแชร์ลายเซ็นโมเลกุล หรือผลลัพธ์ที่คุณได้รับในคอมเมนต์หน่อยครับ เรื่องราวของคุณอาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้ใครอีกหลายคนเริ่มต้นการเดินทางนี้ก็ได้ครับ
ใช่เลยค่ะ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเยอะๆนะคะ
ครับผม เหมือนที่เราเคยคุยกันในซีรีส์ออกจาก Matrix นะครับน้องมิ้น ว่าทุกอย่างรอบตัวเราอาจจะเป็นเหมือนโปรแกรม วันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าแม้แต่ร่างกายของเราเองก็ไม่ต่างกันครับ
จริงด้วยค่ะพี่ก้อง เป็นธีมเดียวกันเลย
และนั่นก็นำมาสู่คำถามต่อไปครับ วันนี้เราได้เรียนรู้วิธีแฮ็กโปรแกรมร่างกายกันไปแล้ว แต่เคยสงสัยไหมครับว่า โปรแกรมจิตที่ควบคุมการรับรู้โลกทั้งใบของเราล่ะ มันมีบั๊กอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ในวิตอนหน้าเราจะมาพูดถึง Innocent Virus ไวรัสแห่งการตื่นรู้ที่ Matrix กลัวที่สุด และวิธีติดตั้งมันลงในจิตของเรา
โห แค่ชื่อก็น่าติดตามแล้วค่ะ ไวรัสเซน อยากรู้เลยค่ะว่าจะเป็นยังไง
ต้องรอติดตามกันในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องมิ้นมากนะครับ
ขอบคุณพี่ก้องเช่นกันค่ะ และขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่ร่วมเดินทาง Hack จิตใจไปกับเราในวันนี้ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ใน Hack ธรรมะพอดแคสต์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ